สวัสดีครับพี่น้องทุกสู่ทุกคน มื้อนี้ทีมงานไทยอีสานมื้อนี้มา ทายเข้าเจ้าเก็บปูครับ มื้อนี้มากับลุงเก๊กเด้อ มื้อนี้ ครับ ลงเก็บปูแล้วครับพี่น้อง ยางด้วยน้ำไหมพี่น้อง เห็นบ่ อีปูพี่น้องเห็นบ่ เก็บอีปูแล้วครับพี่น้องเด้อ เก็บน้ำกัน ครับ อืมลุงเก๊กแล้ว พาเก็บปูพี่น้อง
เหมือนเด้อ
มื่นเด้อว่าสั่น ครับลุยน้ำนะครับพี่น้อง อ้าวพี่พี่น้องพี่น้อง โอ้ยอีปูพี่น้องใช่ละฮึบ เอ้า พี่ใช่พี่พี่พี่ พี่น้อง มื่อนี้พี่กัดกับอยู่อ่าบ้านเคียวดินนะพี่น้อง บ้านเคียวดินอยู่ห้องน้ำเข้าเจ้า ครับกะใต้ปู ครับพี่น้อง ปูปูพี่น้องปู โอ้ย โอ้ยพี่น้องพี่โอ้ยพี่พี่อยู่หยาพี่น้องเห็นปะ นั่นสิเอา <coughs> หมื่นนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยปูพี่น้อง โอ้ยปลากับมีปลากับแลน ปูกับไหล รุ่นไส้เบ็ดเนี้ยปูไหมพี่น้อง โอ้ย ปู ปูทั้งนั้นครับ เอาไปแกะดองทอดครับพี่น้อง ปึ๊บพูดอะเห็นบ่ เฮ้ย หาพี่พี่น้องเฮ้ย เฮ้ยปู เลื่อน ยังไงพี่น้อง ปึ๊บ อ่ะ อยู่หม่องเดียวโอ้ยพี่น้องพี่ โอ้ยบ่ต้องเลี้ยงยากเลยพี่น้อง ใช่ละ ฮึบ
พ่อ
ฮึบ เนี่ย เออ
ไปถอย
เอา
ลงไปนั่นทั้งข้างข้างหลังหลังลงไปเจ้าย่างน้ำข้อลงไป
เออ อุ้ยน้ำคุณพี่น้อง
บ่บ่ได้บ่ได้
เฮ้ย
คุณนี่เดีย
คุณคุณพระเจ้าก็ไตคือกัน นี่
ได้เบิดแล้วเนาะไม่ได้ผูมันนี่
เอ้ยพระเจ้าหาอยู่หากินเอ้ยพี่น้องคุณก็จับคุณเอา
เจ้าก้านฟ้า เจ้าก้านฟ้า
คุณครับ เอาเหยียบเหยียบเอา
เจ้าก้านฟ้า
เหยียบอีปูพี่น้อง แม่งเหยียบอีปู
เจ้าก้านปลาตัว
ไอ้ ไอ้
โอ้โห โอเค อืมอืม อืม แล้วก็ใส่เบ็ด มันมันอย่างเนาะ เป็นหอดโคก
ปากคอ ปลา ปลาก็มีพี่น้องปลาก็มี ปูก็หลาย
โอ้โห เดี๋ยวท่านบ่ มันธรรมดาเลย งานบ่
เนี่ย จับซอยกันแล้วพี่น้องจับซอยกันพี่น้อง
นี่คือ
เบิ่งเอารถ เร็วดิ มันเร็วกว่าเฮา เฮ้ย ต้องมา พากันไต่ปูคือกันสิครับทั้งนี้ โอ้ได้หลายบ่ โอ้ทั้งพี่เพิ่นก็ไต่ปูขึ้นครับพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก็จะไปซุปแป้งทอดโกกีคือกันแล้วเนาะ ครับ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
อ่ะแล้วแล้วลุงตวง
เออครับไปทีมงานไทยอีสานกับยีผ้าพี่น้องกลับบ้านแล้วมื้อนี้ เมียแล้ว ไป ไปไปเฮ้ยครับ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้เอาเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู โอ้ไป มื้ออื่นทอดครับพี่น้อง ไปพิกัดก็อยู่บ้านเชียวดินนะครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานไทยอีสาน ก็มีลุงเกกลุงถา มาทายให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อ ไปสิพาเมียบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็จะยุดประมาณ หยับสองทุ่มแล้วครับพี่น้อง